ปิดตาทายเฟรนช์ฟราย
อืม ปิดตาทายเฟรนช์ฟรายมาดูซิว่าจะทายถูกไหม
ใครทายผิดโดนมะนาวคั้นสด พร้อมยัง
เอาเอาเอา
เอ๊ะเข้ามา
อืม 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 อุ๊ย ฉันว่าฉันแยกออกอ่ะ อันแรกแมคโดนัลด์ที่สอง เค เอฟ ซี
เปิดตาผิด <laughs> เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
เอา
อืม
อันที่สอง
อืม ขอตอบว่า อันแรก เค เอฟ ซี อันที่สอง แมคโดนัลด์
ถูกต้อง
<laughs> ฉันกินบ่อย
บทลงโทษแรกของฉันสินะ
<laughs> คนแพ้กินมะนาวคั้นสด
ฉันจะหมดแก้วหน้านิ่งด้วย
<laughs>
เละ